สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า สวัสดีทั้งชาวไทยในต่างแดนแล้วก็สุกูสุคนที่เขามารับชมขอบกับสวัสดีสุกูสุคนจ้าพี่น้อง ผึ้งบ่ค่อยได้เบิ่งข่าวบ่ได้ค่อยได้เบิ่งอันโทรทัศน์แหมจ้ะอยู่ดีๆอะมื้อวานนี่ ไปเบิ่งโทรทัศน์แล้วเห็นข่าวอัน ฝรั่งแหมฝรั่งเมียฝรั่งภูเก็ตกับฝรั่งนั่นแหมที่ว่าเป็นข่าวที่เขาไปประท้วงเอาหาดคืนแหม ที่ว่าฝรั่งเตะหมอน่ะแหมเอ้า ตกข่าวก็เป็นข่าวเป็นโดนแล้วหมูตกข่าวมันบ่ค่อยเฮาเฮ็ดแต่เฟซแล้วเฮาเล่นตาม โทรศัพท์แล้วก็กลับไปหาพี่น้องแล้วก็เลยบ่ได้เสพข่าวโซเชียลพวกเรื่องพวกนี้ บัดทีนี้ก็เลยคิดพ้อพี่น้องคิดพ้อเรื่องของเจ้าของเรื่องของเจ้าของสิเว้าให้ฟัง มาใหม่ๆเลยพี่น้องมาใหม่ๆเพิ่งมาสร้างบ้านนี่อยู่ในเกาะสมุยเนาะแล้วก็บ่แถบที่เพิ่งอยู่นี่บ่ได้ใกล้แม่เดะคือแบบมาซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านอยู่ต่างหากเนาะบัดทีนี้ บ่ได้ใกล้ญาติพี่น้องหรืออิหยังบ่ได้ใกล้คนรู้จักบัดทีนี้เรือนข้างบ้านนั่นใกล้ๆนั่น เขาเจ้า ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกแต่ว่าเราก็มาใหม่เราบ่ได้รู้ประเพณีหรืออิหยังเนาะเขาเจ้าเผาขยะซุมื้อซุมื้อพี่น้องเขาเจ้าเผาขยะซุมื้อซุมื้อปีเตอร์นั่น ไปผิดกันกับเขาเจ้าแหมคล้ายๆว่าเมียผมก็ไม่สบายแล้วก็เป็นอันคล้ายๆว่าหายใจบ่ออกนั่นน่ะคล้ายๆว่าต้องอยู่แต่ในบ้านคือออกมานี่ อันควันอันของขยะนะพี่น้องเต็มเสื้อผ้าหรือว่าเต็มสาเต็มหยังเพิ่นหมดนะเพิ่งตื่นมาเขาเจ้าก็เลยมาเว้านะเขาเจ้าเลยมาขอโทษแล้วก็มาเว้าเขาเจ้าก็เลยว่าบ่ต้องเว้ากันแรงก็ได้ดอกบ่ต้องอันนี้ก็ได้ดอกเว้ากันดีๆก็ได้ดอก อันเลาเลยว่า ก็ไปเว้ากับเขาแหมว่าฉันสิค่ะถ้าเธอเผาเศษขยะอย่างเงี้ยตลอดอะคนข้างบ้านแถวนี้เขาก็อยู่ไม่ได้หรอกพอเขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะย้ายไปเธอก็ต้องอยู่คนเดียวไปว่าเขาแหม ไปเว้าจั่งซั้นแหมเขาเจ้าก็ดีดีเขาเจ้าก็เอากล้วยมา ให้แล้วก็แบบ มาขอโทษแล้วเขาก็เจ้าว่าอันบอกสามีเธอเด้อบอกสามีเธอเด้ออันคุณผึ้งเขาเจ้าก็เว้าม่วนน้องผึ้งบอกสามีเธอเด้อว่าอั่นใจเย็นๆหรืออิหยังเว้ากันก็ได้เพราะว่าพี่ก็ซั้นพี่ก็สิขอเผาอั่นมื้อวันหยุดเด้อจักมื้อหนึ่งจั่งซี้น่ะอาจสิเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เพราะว่าใบไม้เนาะเราบ่มีหม้องถิ้มอะนะก็เลยว่าพี่เอาจั่งซี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าพี่มีถุงดำบ่ถ้าพี่บ่มีถุงดำพี่เอาถุงดำนำหนูเด้อเดี๋ยวเศษใบไม้เศษใบหยังหนูรู้หม้องถิ้มเขามีอยู่เกาะสมุยนี่เขาสิมีหม้องถิ้มสำหรับใบไม้ที่เขาว่าอันเป็นหม้องถิ้มเลยอะนะเดี๋ยวหนูสิเอาไปให้อาทิตย์ละเทื่อบ่เป็นหยังจ้าเพราะว่าหนูก็สิเอาไปถิ้มอยู่ก็เลยได้ข้อตกลงกันแต่ว่าน้อยๆแน่ๆเพิ่นเผาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเขาเจ้าตัดสินต้นไม้สินหยังจั่งซั้นเขาเจ้าก็แบบเผาหลายแหมพี่น้องจนว่าสิได้อั่น ขายบ้านหนีจนว่าสิได้แบบผิดกันพี่น้อง อันนี้เป็นอีหยังต้องสอน ผึ้งก็บอกเพิ่นว่าใจเย็นๆ คันฉันบ่ได้ไปนำหรือว่าฉันบ่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นหรือหยัง คุณห้ามไปคนเดียวเด็ดขาด เขาสิตัดไข่มึงถิ่ม ตัดไข่ฝรั่งถิ่ม เขาสิเตะออก เขาสิว่ามึงมาใหญ่จากไสบักห่านี่ ว่าเขาสิว่าจั่งซี้แหม เพราะว่า เฮาเพิ่งด้วยความที่เฮาเป็นคนไทยอยู่ แต่เฮาบ่ได้เป็นคนท้องถิ่นนี้ และเฮาก็บ่ได้เป็นคนใต้พี่น้อง เฮาเป็นคนอีสาน แล้วบัดทีนี้ก็มีแต่ว่ายกมือขอโทษ แล้วก็ว่าหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้มา หนูตื่นสายหน่อย แล้วก็แบบ แฟนหนูออกมาพูดตั้งแต่เช้า แต่ว่าเขาไม่ได้บอกหนูก่อน หนูขอโทษนะ พี่ไม่ได้โกรธน้องหรอกหรืออะไรหรอก แต่ว่าก็บอกพี่ดีๆก็ได้ ไม่ต้องบอกถึง ไม่ต้องไอ้นี้หรอก ว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นใจดีอยู่เด้จ้าหนูก็เพิ่งก็เลยว่าอย่างงี้เนาะแกปกติแกใจดีอยู่นะคะ แกไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แต่ว่าแกแค่เป็นห่วงสุขภาพผึ้ง ผึ้งย้ายมาผึ้งอยากได้สุขภาพที่ดีหรือว่าอะไร แต่ทีเนี้ยผึ้งไอตลอดแล้วก็แบบหายใจไม่ออกต้องอยู่แต่ในบ้านออกมาคือออกมาไม่ได้ก็อธิบายให้เพิ่นฟังเนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้าไทยบ่ค่อยเก่งเพราะว่าคนแถวนี้เขาเจ้าเป็นคนใต้เนาะเจ้าก็ดีอยู่ดอกเขาเจ้าก็มาว่าบ่เป็นหยังมาขอโทษขออภัยแล้วเราก็ไปขอโทษเพิ่นนั่นล่ะก็เลยว่า ก็ จั่งใดล่ะ ซุมื้อนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นล่ะพี่น้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกที่แบบ ผึ้งสอนเขาแล้วก็พยายาม แนะนำเขาว่าใจเย็นๆแล้วก็ค่อยเฟ้าค่อยหยังไปหยังไปกับฉันเด้อเพราะว่ามันบ่ถูกมันบ่ต้องมันแม่นอยู่แต่ว่าคนที่อยู่บ้านนอกที่อยู่เมืองที่แบบไกลถนนหรือว่าบ่มีรถเขาเจ้าบ่มีรถเขาเจ้าผู้เฒ่านะเขาเจ้าบ่มีหม้องถิ่มหม้องหยังเราก็ แนะนำเขาเจ้าไป พี่คะหนูไปถิ่มให้บ่หรือว่าเพราะว่าหนูปกติหนูก็ไปถิ่มอยู่แล้วอาทิตย์ละครั้งหนึ่งเดี๋ยวหนูสิซื้อถุงดำไปให้เด้อแบบหนาหรือว่าเอาถังขยะใส่เด้อเดี๋ยวหนูสิเอาใส่รถไปเพิ่นก็เข้าใจพี่น้องแต่ว่าอันใดเพิ่นสิขอเผาได้นิดๆหน่อยๆเพิ่นก็เผาแต่ว่าขอแบบเผาหลายๆแบบเพิ่นก็เลยแนะนำว่าขอหนูไปถิ่มให้ได้บ่อิหยังซี้นะขยะเป็นขยะถิ่มก็ได้เพราะว่าหนูก็ไปถิ่มตลอดเนาะ เขาก็ดีกันดีกันซุมื้อจนในมุม มีอีกพี่น้อง ฝรั่งมาอยู่เมืองไทยเคยมาอยู่เมืองไทยเคยมาเที่ยวเที่ยหนึ่งเกือบ2 เดือนเคยมาเที่ยวผึ้งก็เลยพาไปอุบลพี่น้องผึ้งพาไปอุบลขับรถยามมื้อแลงเนาะเด็กน้อยอะมันขี่แว่นแล้วมันบ่มีไฟตาแหมพี่น้องมันขี่แว่นแล้วบ่มีไฟตาผึ้งลูกผึ้งอยู่อุบลแล้วขี่แบบจี๊ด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  ปีเตอร์เพิ่นก็เปิดกระจกออกบ่แม่นรถคันนี้ดอกเป็นรถแบบรถเก๋งอะเนาะเปิดกระจกออกก็เลยว่า What you want ว่าซั่น เว้าใส่กับวัยรุ่นแหม What you want ว่าซั่นเอ้าเลยว่าเธอเว้าอีหยัง เขาบ่สิดึกกันระเบิดมาใส่รถที่ เขาบ่สิดึกก้อนหินเคยเห็นข่าวอยู่บ่พี่น้องที่เขาดึกก้อนใส่ก้อนหินซ้ำนี่ดึกใส่กากระจกนั่นป๊าดไปมีปัญหาไปมีปัญหากับวัยรุ่น What you want ว่าซั่นไปเว้าให้เขาแล้วก็แบบ บอกว่า go away go away go away ว่าซั่นแบบบอกให้เขาออกไปจากข้างหน้ารถแหมเด็กน้อยวัยรุ่นมันก็มักแม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันบ่มีแสงไฟบ่มีแสงไฟรถมันก็มักขี่ข้างหน้าพอเฮาสิแซงมันมันก็ขี่เข้ามาแหมคล้ายๆว่ามันสิเอาไฟเฮาอะแหมบ่ให้เฮาเกินบ่ให้เฮาไปก่อนมันบ่มีถนนเนี่ยอยู่อุบลสิไปทางเดชเนาะทางเดชน้ำยืนน่ะมันบ่มีอันหลอดไฟข้างถนนน่ะพี่น้องบัดทีนี้มันพอเฮาสิเร่งเครื่องมันก็มาข้างหน้าแหมพอเฮาสิมาเร่งเครื่องมันก็มาข้างหน้าแหมแล้วรถมันก็บ่มีตาไฟบัดทีนี้เพิ่นก็เปิดกระจกออกเพิ่นก็ What you want? Stop, stop, go away, go away, go away. หนูก็ดึง <laughs> ดึงเสื้อไว้แล้วบอกว่า คุณทำไม่ถูกอย่าไปอันนี้บอกเขาดีๆก็ได้ ไม่บอกดีๆก็ไม่เป็นไรเราขับช้าๆปล่อยให้เขาไปก่อนปล่อยให้เขาไปก่อนเพราะว่าวัยรุ่นสองคนนั้นเขาอาจจะอยากเล่นอยากเล่นกับเราถ้าเราไปโมโหกับเขาเขาอาจจะแบบเขาอาจสิดึกก้อนหินหรือเขาอาจสิจูดตีเฮาหรือปล่อยไปบอกคนมาปล้นเฮาอิหยังซี้แหมพี่น้องเพราะว่าลูกผึ้งน่ะอยู่เดชผึ้งต้องไปหาลูกบัดยามมื้อแลงกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วผึ้งก็มานอนในเมืองแม่นบ่ล่ะมันก็ไกลกันน่ะนะมันก็ไกลกันหลายหลายหลายสิบกิโลประมาณ50-60กิโลพู้นล่ะพี่น้องที่จริงอยู่ใกล้ๆแถวนั้นรีสอร์ทก็มีแต่ว่ามันเป็นรีสอร์ทแต่ว่าแบบเป็นอันเขานอนนำกันน่ะแหมคณะๆกันแหมเขานอนแบบคนเข้าคนออกเลานอนบ่หลับเลามักนอน hotel ก็เลยกลับมาโรงแรมในตัวเมืองตลอดโดดขับเป็นชั่วโมงก็ช่างยามมื้อเช้าก็ไปเหตุการณ์นั้นเฮ็ดให้ผึ้งแบบว่าคิดเลยว่าบ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งทันสติแตกแล้วพี่น้องด้วยความที่เป็นนิสัยผู้ชายนี่แต่ละคนบ่คือกันเดะพี่น้องแฟนผึ้งเนี่ยสิเป็นนิสัยแบบนั้นหนึ่งร้อนพี่น้องร้อนอากาศร้อนสองรถติดแบบสามผิดกันกับเมียสามผิดกันกับเมียแล้วสี่อาจสิเป็นความเฒ่าพี่น้องหลังจาก60ปีไปนี่แบบอีหยังก็หงุดหงิดหรืออิหยังก็ท่าบ่ได้หรืออิหยังจั่งซี้ผึ้งก็เป็นในช่วงที่เป็นประจำเดือนเวลาเพิ่นเป็นเวลาแฟนผึ้งเป็นอะเวลาแฟนผึ้งเป็นผึ้งก็จะพยายามแบบ เขาเรียกอะไรอะ พยายามรั้งไว้แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าปล่อยเขาไปเรารอให้เขาไปก่อนหรือว่าเรารอให้เขาไปก่อนเราก็ ชะลอขับช้าๆแล้วก็ปล่อยให้วัยรุ่นพวกนั้นเข้าไปก่อนไม่อยากมีปัญหาหรืออะไรมันทุ่ม2ทุ่มแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็มันทุ่ม2ทุ่มแล้วมันก็มืดแล้วเพิ่งก็พยายามอธิบายภาษาเพิ่งอาจสิบ่ได้เก่งแต่ว่าเพิ่งก็ใช้คนหนึ่งร้อนแล้วเพิ่งก็สิใช้คนหนึ่งเย็นบ่แม่นว่า อันนี้ก็ฮ้อนแล้วเมียก็ว่าเอาเลยมึงขี่ไปตำมันเลยมึงขี่ไปตำมันเลยมันบ่แม่นเดะพี่น้อง คันเขาว่าอยากเล่นกับเราเขาอยากเฮ็ดให้เราสูนเราก็ปล่อยเขาไปหรือว่าอิหยังอภัยได้ก็อภัยแต่ห่าลางเทื่อมันอภัยบ่ได้เราก็บีบแตรเที่ยหนึ่งถ้าเขาบ่หลบเราก็ คันเขาบ่อยากไปบ่หลบเราเราก็หลบเขาซะขับเขาออกข้างๆเพิ่นก็บอกเขาขับออกเข้าข้างๆแล้วก็ ให้เขาไปก่อนจั่งซี้แหม เหตุการณ์นั้นน่ะมันเฮ็ดให้ผึ้งยังบ่ทันได้ลืมอยู่เป็นปี2ปีแล้วแต่ว่าตอนนั้นเพิ่งมาเที่ยวเดะ เพิ่งมาเที่ยวบ่ได้มาอยู่แต่ตอนนี้เพิ่งมาอยู่ เกาะสมุยเลยเพิ่งมาอยู่เกาะสมุยเลยแล้วก็แบบเฮ็ดให้ผึ้ง เห็นเลยว่าบ่ว่าสิเป็นผู้ชายไทยหรือว่าบ่ว่าสิเป็นผู้ชายฝรั่งชาวต่างชาติ หรือว่าโตเราเองก็เราก็สิมีโมเมนต์แบบสูนหรืออิหยังจั่งซี้นะคันเราควบคุมบ่ได้ตีกันอีหลีพี่น้องตอนที่ผึ้งผิดกันกับแฟนน่ะแฟนผึ้งเมามาแล้วก็แบบ ผึ้งบ่ได้คิดซ้ำว่าแฟนผึ้งนอกใจไปคุย LINE คุยหยังคุยรู้จักกันตั้ง3อาทิตย์ผึ้งเข้าใจว่าโอ้ครั้งแรกของเขานะเนี่ย ครั้งแรกของเขาแล้วผึ้งก็คิดด้วยว่าเขานอนนำกันกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นผู้หญิงบอกว่าคล้ายๆว่าหนูเลิกงานตี 1นะ จะเข้ามาไหม ไปแบบ เดี๋ยวหนูรอนะจะประมาณจั่งซั้นนะ เขียนเป็นภาษาแบบ I wait you นะ I meet you you come or not you not need to pay money ประมาณนั้นนะบ่ต้องจ่ายเงินก็ได้มาหาฉันก็ได้ แต่ว่าแฟนเพิ่นก็มีแต่ไล่ๆเพิ่งคิดว่าเขาต้องเคยนอนนำกันแล้วอาจสิชั่วคราวพี่น้องห่าลางเทื่อมันสิมีแบบ ไปชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงอะนะไปชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงผึ้งบ่เคยคิดว่าผึ้ง สิมา ต้องมาเป็นผู้หญิงที่มาระแวดระวังหรือว่าสูนหรือว่าตี ถูก กระทำหรือว่าอิหยังแฟนถึงแฟนผึ้งบ่ได้ถือว่ากระทำ ทำร้ายแต่เขาก็ตบเข้ามาจั่งซี้พี่น้อง3เทื่อนี่ล่ะ3-4เทื่อผึ้งก็นั่งไห้ นั่งไห้แล้วก็เช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาไห้แล้วก็บ่นอนหมดคืนคิด นี่คิดว่า ถ้าเขาโมโห เฮาก็ต้องบ่โมโห แต่ต้องเว้าด้วยกันด้วยเหตุผล แต่ตอนนั้น เวลานั้นผึ้งโมโหอีหลี ผึ้งโมโห เพราะว่าจาก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไป ผึ้งก็บ่ได้คิดอิหยัง จากเที่ยงคืนไปผึ้งเริ่มคิดแล้ว เพราะว่าส่วนมากบาร์เขาปิดตี 1 เนาะ พอผึ้งโมโหเสร็จแล้ว การควบคุมอารมณ์เฮามันควบคุมบ่ได้พี่น้อง พอมันควบคุมบ่ได้อะ มันก็เลยแบบ ทางนั้นก็แฮงมา ทางนี้อยากไปเที่ยวกับหมู่ เพราะว่าได้มีความสุขเด้ เห็นผู้สาวงามๆ แล้วก็เขาเจ้าก็เอาใจจั่งซี้ ยอมรับอีหลีว่าเขาเจ้างาม ต่อให้เขาเจ้าเฮ็ดงานที่แบบว่า เฮาก็รู้อยู่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานในจุดนั้น เขาเจ้ามาเพื่อที่สิจับฝรั่ง บ่ว่าสิเป็นคนไทย บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง เอาได้หมด เขาเจ้าเฮ็ดงานจุดนั้น เขาเจ้าบ่รู้ดอกว่าผู้ใดมีผัวแล้ว ผู้ใดมีเมียแล้ว เขาเจ้าบ่ได้ฮู้ งานเขาเจ้าคือจั่งบริการ บัดผัวผึ้งนี่บ่เคยเจอแบบนั้น เพราะว่าผึ้งบ่ได้เป็นคนแบบที่มาแบบหุ่มหนุ่มน้อยหุ่มน้อย ผึ้งบ่มีแบบสรีระที่งาม แล้วก็สิแบบมาดึงดูดให้แฟนผึ้งว่าต้องมาแบบเอาใจ กินบ่ อิหยังซี้ นั่ง ผึ้งบ่ได้เป็นคนสวยงามที่สิมาแบบเอาอกเอาใจ หรือว่าห่มนิดห่มหน่อย ใส่เสื้อผ้าน้อยๆ จั่งซั้น แล้วผึ้งก็มีแต่ว่าอยากกินหยัง ป่ะ เฮาไปกิน ฉันทำอาหารบ่เป็น ผึ้งก็เบิ่งยูทูบอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าผึ้งบ่เรียนรู้ เห็นผึ้งจั่งซี้ผึ้งก็เรียนรู้ แฟนผึ้งมักกินอิหยังผึ้งก็เบิ่งยูทูบ ห่าลางเทื่อเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมู่พวกเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวอะ แต่ว่าเขาเจ้าก็มักเฮ็ดกับข้าวอันของคนไทยเนาะ แฟนผึ้งก็ลองหลายอย่างแล้ว แต่ว่าก็กินบ่ได้ ผึ้งก็สิพยายามปรับตัวให้ดีที่สุด เหตุการณ์ อุ้ย หลายพี่น้อง หลาย แต่ว่ามื้อนี้ผึ้งสิเว้าสองเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วก็ตอนที่ว่าช่วงที่คบกันใหม่ๆ น่ะ แฟนผึ้งน่ะ ตีกันกับผู้บ่าวเก่าผึ้งพี่น้อง <laughs> เรื่องนี้ผึ้งสิเว้าอีกคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ตีกันกับผู้บ่าวเก่าผึ้ง เดี๋ยวผึ้งสิเว้าให้ฟัง ผู้บ่าวเก่าผึ้งน่ะเป็นคนเยอรมันคือกัน แต่ว่า 70 พี่น้อง 70 เดี๋ยวผึ้งสิเว้าให้ฟัง เกริ่นๆ ให้ฟังนะพี่น้อง ตีกันถึงขนาดแบบว่า เธอเลือกมาเลยจั่งซี้นะ เธอเลือกมาเลยว่าสิจั่งใด เพราะว่าคนนั้นก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ผึ้ง ไอ้คนนี้ก็ผู้บ่าวมาเล่น มาจีบจั่งซี้นะ ไอ้คนนั้นเขาเจ้าก็บ่ได้บอกว่า ต้องมาอยู่กับฉันหรืออิหยังจั่งซี้ อันเรื่องนี้เดี๋ยวผึ้งสิคุยไปคลิปหน้าเด้อจ้า อันนี้ 16 นาทีแล้ว เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจจ้า กราบสวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า มีเวลาผึ้งสิกลับไปจ้า